เอาอะไรมึงไม่ต้องมากราบส้นตีนกูเลย พูดแม่มึงสักเท่าไหร่ถึงจะฟัง ตอนนี้มึงก็ติดคุกตายอะสิ สอนแม่งนี่ก็สอนหมาสอนหมามันวิ่งอย่างนี้มึงยกมือไหว้กระโหลกกระโหลกสอนมึงก็สอนหมายังดีกว่า หาที่เปรียบไม่ได้กูพูดตั้งกี่กี่ครั้งกี่หน มึงทำเพื่ออะไรมึงทำเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวกูจะไม่พูดมึงทำเอาเงินไปไปเล่นเนี่ยมันใช้ได้ไหม ตีสามตีสี่กูจะไม่ยืนคอยป้ายรถเมล์แล้ว ทำไมคิดชั่วขนาดนี้ แม่เคยสอนให้มึงชั่วไหม สอนในสิ่งดีๆว่ามีงานทำมึงนอนอยู่บ้านมึงมีข้าวมีกับกินเงินแม่ก็มีไว้ให้ทุกเช้า จะเอาอะไรมึงไม่ต้องมากราบส้นตีนกูเลย พูดแม่มึงสักเท่าไหร่ถึงจะฟัง ตอนนี้มึงก็ติดคุกตายอะสิ
อีกไม้หนึ่ง เอาอะไร
สอนแม่งนี่ก็สอนหมาสอนหมามันวิ่งอย่างนี้มึงยกมือไหว้กระโหลกกระโหลกสอนมึงก็สอนหมายังดีกว่า
เออ
สอนมึงสิ่งที่ดีมึงไม่เคยเอาเลย
เอาอะไร เดี๋ยวพี่จะส่ง
คิดว่ากูไม่มีโลกคนอย่างมึงต่อไปเนี้ยจริงๆกูบอกได้เลย มึงหาเงินมาให้แม่กินเนี่ยกูไม่พูดสักคำเลย มึงหาเงินไปเล่นเนี่ยมันใช้ได้ไหม
เขาติดการพนันเหรอแม่
ก็ก็ไม่ก็ไม่รู้ค่ะก็ปกติก็นอนก็อยู่บ้านแม่ก็ออกไปทำงานก็เย็นมาก็เออเห็นก็เห็นแต่เขานอนอยู่แต่ในบ้านแต่ก็ไม่ได้ออกไปไหน อืมบางบางวันก็ออกไป บางวันก็ไม่ออกคือโดยมากจะอยู่ในบ้านตลอด
แต่ที่บ้านก็ไม่ได้ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมแม่
ก็มันก็พอมีใช้แต่ว่าไม่เราก็ไม่ใช่ว่ามีมากมาย มันก็ว่าเออ เอาว่าลูกไม่มีงานทำแม่ก็เออทิ้งก็ทิ้งไว้ห้าสิบบาทมั่งอ้าวถ้าขอธุระร้อยสองร้อยแม่ก็ให้อ้าวเขาบอกจะไปหางานทำอ้าวก็ให้ไปค่ารถค่าลาอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราดู พี่จะเข้ามางาน
ก็ไม่เคยคิดที่ว่าจะลูกจะไปทำแบบนี้
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ